สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาอยู่กับหญิงนะคะแล้วก็ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะคุณลูกค้า เมื่อวันก่อนนะคะเราลงไปที่ส่งรถที่หาดใหญ่กันแล้วนะคะวันนี้เนี่ยเราก็เปลี่ยนภาคเปลี่ยนจังหวัดนิดนึงนะคะวันนี้เนี่ยเราขึ้นมาถึง อุดรธานีนั่นเองนะคะวันนี้เนี่ยเราก็กำลังจะไปส่งรถให้กับพี่วิเชียรนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยพี่วิเชียรตัดสินใจเป็นซื้อเงินสดนะคะวันนี้รถที่เรามาส่งมอบนะคะก็คือเป็น Ford Everest นะคะรุ่นท็อปนั่นเองนะคะคันนี้เนี่ยรถใช้ไปเพียงแค่ประมาณ 30,000 โลสภาพป้ายแดงเลยนะคะตอนนี้ใกล้ถึงบ้านของพี่วิเชียรแล้วนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอพี่วิเชียรพร้อมกับหญิงเลยนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่วิเชียรบอกหญิงว่าอย่าเพิ่งแวะทานข้าวที่ไหนนะคุณหญิงเดี๋ยวพี่วิเชียรจะทำอาหารให้ทานอีกเช่นเคยนะคะเดี๋ยวเราไปพบพี่วิเชียรพร้อมกันแล้วก็ไปดูว่าอาหารจะอร่อยแค่ไหนเนาะไปพร้อมกันเลยค่ะตอนนี้เราอยู่ในอำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานีแล้วนะคะ อันนี้น่าจะเป็นตลาดใกล้ๆถึงบ้านลูกค้าแล้ว พี่วิเชียรบอกว่า ร้านของพี่เขาเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามกับปั๊มปตทนะคะตอนนี้เราเห็นปั๊มปตทอยู่ซ้ายมือลิบๆนู่นแล้วนะคะ นี่ให้ดูบรรยากาศนะคะตอนนี้ น้ำกำลังเยอะเลย ที่จังหวัดอุดรนะคะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นแม่น้ำอะไร แต่ว่าน้ำเต็มมาก พี่เขาบอกว่าเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยนะคะแต่ว่าวันนี้หญิงมาเนี่ยก็คือแค่แสๆแต่ว่าช่วงนี้ก็คือพายุเข้านะคะ น้ำแบบว่าขึ้นสูงมาก ทีแรกตอนที่รู้ว่าต้องมาส่งรถที่นี่ก็ยังกังวลนะคะว่าจะเจอน้ำหรือเปล่า <laughs> แต่ว่าโชคดีมากวันนี้มาไม่เจอฝนไม่เจอน้ำอ๋อแต่ว่าไม่เจอฝนก็มีเจอแบบนิดๆนะคะไม่ได้ตกหนักเนาะนี่พี่เขาชื่อว่าร้านเอราวัณบ็อกนะคะตอนนี้เราเห็นปั๊มปตทแล้ว เดี๋ยวเราต้องคอยสังเกตซ้ายมือ ว่าชื่อร้านเอราวัณบ็อกหรือเปล่าเอ่ย มีไหมคะ
ชนกันหน้าบ้าน
ตอนนี้เราเจอร้านแล้วนะคะ เป็นร้านอุปกรณ์ก่อสร้างเอราวัณบล็อกเจ้าใหญ่อันนี้ก็คือพี่วิเชียรนะคะกำลังโบกรถให้เรานั่นเองถึงแล้วจังหวัดอุดรธานี นี่ไปเจอลูกค้าพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็หญิงมาถึงที่จังหวัดอุดรแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรามาเจอกับเถ้าแก่ใหญ่ร้านวัสดุก่อสร้างที่นี่เลยนะคะ
ใหญ่สุดในกลุ่มพรคือเสียใหญ่
โถเจ้าสัวเจ้าสัวบอกว่าใหญ่ก็ใหญ่เอา
ค่ะก็วันนี้นะคะพี่เขาก็ซื้อเงินสดนะคะเป็น Ford Everest คันนี้เลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเอารถมาส่งมอบแล้วนะคะแล้วก็ พี่เขาก็ซื้อโดยที่ยังไม่เห็นรถจริงนะคะ วันนี้ก็เห็นรถจริงเป็นครั้งแรกนะคะ หญิงขออนุญาตให้พูดถึงความรู้สึกขอเกี่ยวกับทางร้าน แล้วก็ตอนที่เห็นรถหน่อยค่ะว่าเห็นรถแล้วถูกใจไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ เรื่องรถผมก็ดูอยู่ทุกวันอยู่ครับแต่ว่าผมมาชอบตรงที่ว่า ด้านโฆษณาของคุณหญิงเนี่ยพูดไม่เกินความเป็นจริงกับสภาพที่ผมเห็น
ค่ะ ค่ะ
บางที่ก็อย่างว่านะ เนื้อผมเจอเนื้อคู่ยังไงก็ถือว่าดีแล้วล่ะครับตอนนี้ดีแล้วครับ
ใช่ แม่ย่านางจะมาอยู่ด้วย
ยอมรับอยู่ ยอมรับอยู่ว่า คุณหญิงกับเฮียเนี่ย ทำธุรกิจที่ถูกทางอย่างนี้ถูกต้องมากเลยครับที่มาส่งให้ลูกค้าด้วยตัวเองผมชอบเลยครับตรงนี้
ขอบคุณมากเลยค่ะ
<laughs> ผมจะเอาแบบอย่างนี้ไปใช้กับลูกค้าจริงๆครับเนี่ยครับ
ยินดีขอบคุณมากที่แนะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
และก็อยากบอกไอ้ลูกค้าครับ คนทั่วๆต่อไปใครอยากได้ก็อย่าลืมไปที่19โพธิ์ศรีนะครับบริการดีทั้งเฮียกับ สอด้วยนะครับ ครับ
ขอบคุณมากค่ะวันนี้หญิงต้องเป็นตัวแทนของทางร้าน
ครับขอบคุณครับ
19 โพธิ์ศรีทองนะคะ ทั้งหญิงแล้วก็ทั้งเฮียวิทยาเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณ เฮียทั้งเฮียแล้วก็ทั้งอาซอด้วยนะคะ ที่อุดหนุนทางรถทางร้าน 19 โพธิ์ศรีทองนะคะ แล้วก็ครั้งหน้า จะซื้อรถยังไงก็อย่าลืมนึกถึงเราบ้างนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
คนแรกเลยครับถ้าซื้ออีกครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ